อ่ะมาต่อกันอีกหนึ่งป้ายนะคะ ให้ลูกค้าได้เชยชม ป้ายนี้เราตัดขายาว รีวายไปแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาตัดลีให้ดูนะคะ เราจะมาตัดลีขายาวลีของผู้หญิง ให้ดูกัน ว่างานจะเป็นยังไง แล้วใครอยากได้ลูกที่รีวิวก็รีบแคปให้ไวแล้วก็โอนให้ไวด้วยนะคะ ทักเข้ามาทางไลน์หรือทางเพจ Facebook ได้เลย พี่จะได้ทุกตัวที่เราถ่ายรีวิวให้พี่ได้เชยชมนะคะ ส่วนลูกค้า ท่านใดที่ต้องการกระสอบป้ายนี้แต่เป็นลูกอื่น ไม่อยากได้ลูกที่รีวิว ก็บอกได้เลยนะคะ มีพร้อมส่งค่ะพี่ขามีพร้อมส่ง 100 ตัวในกระสอบค่ะ โชว์ให้ดูทุกตัวในกระสอบโทษทีค่ะ พอดีตั้งกล้องหยาบไปหน่อย อ่ะโชว์กันให้ดูทุกตัวในกระสอบนะคะ โชว์ให้ดูทุกตัวในกระสอบเลย เดี๋ยวขอพี่เขาไปติดป้ายแป๊บหนึ่งนะคะ ป้ายมันแหก
อย่าทำผมให้
เดี๋ยวให้น้องโชว์ไปก่อนแถบไปข้างหลังนิดนึงค่ะ แถบไปอีกนิดนึง โอเค ประมาณนั้นแหละ โชว์แต่หน้าก็ได้นะคะ ไม่ต้องด้านหลัง จะได้ไม่นาน เอาไอ้สีดำที่เหยียบออกไปดิ แม่ ใครอยากได้กระสอบป้ายนี้นะคะ มากระทืบโรงเอ้ยไม่ใช่ มาคู่ นะคะ กระสอบป้ายนี้พร้อมส่งรวมแถมพ่อค้าค่ะ กระสอบป้ายนี้พร้อมส่งรวมแถมพ่อค้าค่ะ ส่วนค่าเลี้ยงดูเอาไปเลี้ยงกันเอาเอง
กินเยอะไง
รวมแถมพ่อค้านะคะ กระสอบป้ายนี้ ค่าเลี้ยงดูเอาไปเลี้ยงกันเอาเองโอเคค่ะ กระสอบ100ตัวป้ายม้าคู่ ลีของผู้หญิงนะคะลี ใส่แล้วกระทืบโรงแน่นอน เล็กสุดประมาณสัก28โอเค ใหญ่สุดประมาณสัก36 38อาจจะมีบ้างนะคะ แล้วแต่กระสอบปนๆกัน โทนสีต่างๆในกระสอบก็คละปนกันนะคะ สีไซส์แบบทรงลีส่วนใหญ่ก็เป็นงานเอวสูง ขาเดฟขากระบอกตรงขากระบอกเล็ก ขาม้าเนี่ยไม่ค่อยมีนะคะลี เวลาเราดูว่ามันเป็นแบบกระบอกอะแต่เวลาเราใส่จริงอะมันก็เดฟนะอ่ะพี่ปุ๊กขอดูป้ายใกล้ๆข้างหน้าหน่อยค่ะโชว์ให้ลูกค้าดูหน่อยโอเคเดี๋ยวเราโฟกัสแป๊บนึงนะคะนี่นะจ๊ะที่รักจ๋าหันด้านหน้ามาอีกรอบนึง โอเคขยับลงมาค่ะ นะคะลี ของผู้หญิงนะคะ ไป ส่วนผู้ชายจะใส่ก็ได้นะคะผู้ชายใส่ก็ได้ผู้ชายบางคนอยากได้ผ้ายืดอะไรอย่างนี้ก็ใส่ได้ค่ะไม่ได้บังคับนะคะอยากใส่ใส่เลย คือมีแบบว่าลูกค้าบางคนทักมาถาม อันนี้ผู้หญิงใส่ได้ไหมอันนี้ผู้ชายใส่ได้ไหมนะคะจริงๆแล้วมันอยู่ที่ ดุลพินิจของเรานะว่าเราอยากจะใส่หรือเปล่าอะไรอย่างนี้เพราะว่าปูเองบางทีก็ยังใส่เสื้อยืดของผู้ชายเลยบางทีกางเกงยังใส่สามส่วนของผู้ชายเลยนะคะ โอเค สีตัวนี้มันทรงผู้ชายเลยนะ งานแฟชั่นใช่ไหมยืดหน่อยดิ100 ตัวค่ะโชว์กันให้ชิลนะคะเราจะให้พนักงานเราลดความอ้วน
ไม่ใช่หรอ
อ่ะหน้าอย่างเดียวพอหน้าอย่างเดียวพอ จะได้ไม่ช้า เพราะว่าข้างหลังส่วนใหญ่ก็สวยอยู่แล้วค่ะ รุดสวยค่ะ งานบอยวินเทจค่ะ โอเค พี่โอมยกเสร็จปุ๊บมือนี้โยนลงไปเลย แล้วก็หยิบนั่นแหละค่ะ จะได้ไม่ต้องหันเยอะ เดี๋ยวระบมพรุ่งนี้มาทำงานไม่ได้งานเข้ากูอีก
ลากู
โอเคเป็นไงล่ะ สวยงามนะคะตัดสดให้ดูงานในกระสอบ โชว์สดให้ดูงานในกระสอบนะคะส่วนพ่อค้าที่โชว์ไม่สดนะคะ นี่สวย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 ขอพับขาหน่อยดิพับครึ่งนึงอะ พับแล้วยกหน่อยดิ ขยับมาอีกขยับมาอีก เนี่ยขอลงมาอีก พี่ปูว่าตัวนี้มันเป็นกางเกงผู้ชายเพราะดูจากเป้าแล้วเนี่ยเป้ามันลึก จริงๆ นี่ลูกค้าเปิดปุ๊บแยกได้เลยนะ แยกขายชายหญิงได้เลย หลายตัวอยู่เหมือนกันนะกระสอบป้ายเนี้ย มีปนผู้ชายเนี่ยคุ้มค่ามาก ตัวนี้น่าจะใหญ่สุดนะคะประมาณ38จ้ะสวยสวยสวย เฮ้ยตัวนี้ก็ทรงผู้ชายอีกป่ะพี่ดำดูดิใช่ไหม
เอวต่ำผู้หญิง ป้ายผู้หญิง
อ๋อเหรอ แต่เฟดมันสวยมากเลยอ่ะ เฮ้ยอันนี้คือในกระสอบเหรอ
ใช่ค่ะเป็นลีเหมือนกัน
เออ
สวยเลยอ่ะ
พับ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 
เป็นสไตล์เลย
มา นั่นแหละเอาลงล่างโชว์ขึ้นบน อ่ะพับด้านหลัง น่าจะสกรีนมาเดิมๆนะคะคืออาจจะคิดว่าเจ้าของกางเกงเขาว่าง เฮ้ยเป็นไอเดียที่แจ่มมากเลยอ่ะนี่เอาไปเป็นแบบ ไอ้นี้ได้เลยนะไปเป็นแบบอย่างเอาไป adapt แบบทำได้เลยอ่ะ กางเกงในกระสอบหลักสิบนะเอาไปทำแบบนี้ขายได้หลายร้อยเลยนะแล้วยี่ห้อลีอีกต่างหากเอาไป แจ่มมากเลย ตัวนี้งานบอยวินเทจนะคะผ้าบอยงานวินเทจสวยๆนี่ผ้ายืดค่ะขอดึงให้ดูหน่อยนะคะผ้ายืดดึงค่ะ นั่นล่ะค่ะ สวยเลยนะคะสวยเลยอ่ะสวยที่นี่แหละค่ะเลยมันไกลอย่าไปเลย นี่สีเข้มสวยนะ ผ้ามันยับไม่ต้องตกใจนะคะเพราะว่าอย่างที่พี่เห็นเลยคือว่าปุ๊ตัด ให้ดูกันสดๆอย่างที่พี่เห็นตัดกระสอบโชว์กางเกงให้ดูกันสดๆว่างานเป็นยังไง งานในกระสอบเป็นยังไงนะคะ นี่มีขาเดฟหลายตัวนะป้ายนี้ สีเข้มเอวสูงวินเทจค่ะกระบอกใหญ่ งานวินเทจ ขากระบอกตรงขากระบอกเล็กค่ะสวยๆค่ะ ดีมากเลยพี่โอม จ้ะ อ๋อ ตัวนี้ก็น่าจะใหญ่สุดนะคะสัก40ได้ งานวินเทจใช่ไหมผ้าบอยเอวสูงพับหลังให้พี่ดูหน่อย ป้ายหนังแบบนี้ โชว์ขยับมา นี่ นั่นป้ายหนังสวยมากนะคะงานตัวนี้ที่เป็นวินเทจเนี่ยลูกค้า ที่ผู้เห็นลูกค้าโพสต์ขายนะ 300-400 อยู่นะ ยิ่งถ้าเป็นงาน US นี่ได้ราคาเลยนะ ค่ะ ต่อเฮ้ยกระสอบนี้โอเคอ่ะ ใครอยากได้ลูกที่รีวิวก็อะไรคะลูกที่รีวิวทำไมคะ
จัดส่งฟรี
อะไรนะคะ
จัดส่งฟรี
อะไรนะคะ
ส่งฟรี
อะไรนะคะ
ส่งฟรี
นั่นแหละ <laughs> กว่าจะพร้อม <laughs> กระสอบที่รีวิวเราส่งให้ฟรีนะคะพี่ขาเฉพาะกระสอบที่เราถ่ายรีวิวอยู่นี้ ส่วนใครอยากได้กระสอบลูกอื่นป้ายนี้ก็ แจ้งได้เลยไม่รวมส่งนะ อ่ะใกล้หมดแล้วใกล้หมดแล้ว โชว์ให้ดูทุกตัวในกระสอบเลย งานวินเทจอีกแล้วเอวสูงสวยปะ จ้ะ ขาเล็กก็เยอะ อ่ะตัวนี้ก็งานวินเทจอีกแล้วนะคะป้ายหนัง เอวสูง นี่ เฮ้ยสีเข้มเยอะดีนะป้ายนี้ สีฟอกๆนี่ก็ขายดี ตอนนี้งานมือหนึ่งนะโหทำฟอกซะเก่าซะยิ่งกว่างานมือสองอีกอะ กระสอบที่รีวิวเนี่ยไปไวนะ เพราะว่าพี่จะได้เห็นงานทุกตัวที่เราถ่าย ลูกค้าบางคนก็ไม่ชอบกระสอบที่รีวิวเพราะว่าอยากจะเอาไปเปิดตัดเองลุ้นเองนะคะก็แล้วแต่เลย เรามีพร้อมส่ง สีสวยดีอ่ะโอ เคเลยอ่ะ แจ่ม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  งานบอยอีกใช่ไหมกระบอกใหญ่เฮ้ย Carpenter ขยับมาหน่อย เป็นลีทรงช่างนะคะ ขึ้นอีกนิดนึงขึ้นอีกนิดนึง อีกด้านหนึ่งขออีกด้านหนึ่งลีทรงช่างนะคะหรือบางคนอาจจะเรียกว่าทรง workwear ไซส์เล็กๆด้วยงานเดิมๆหายากจริงๆ เราส่งฟรีเฉพาะกางเกงนะคะส่วนใครที่ F พ่อค้าเนี่ยเราไม่รวมส่งนะเราส่งฟรีให้เฉพาะกางเกง ใครจะ F พ่อค้าเลือกเอาแล้วกัน
แถมเลยนะ
<laughs> เราไม่รวมส่งนะเก็บปลายทางได้ <laughs> เก็บปลายทางพ่อค้านะคะ ที่ร้านไม่มีบริการเก็บเงินค่าสินค้าปลายทางนะคะ เราจะมีเฉพาะค่าส่งเท่านั้นที่จ่ายปลายทางส่วนค่าสินค้าลูกค้าโอนนะคะที่ราคาแคปได้เลยนะคะป้ายนี้ Lady Lee Jeans ป้ายมาคู่นะคะขายาวผู้หญิงงานแบรนด์ลีป้ายมาคู่กระสอบ100ตัวนะคะสั่งสินค้าสอบถามทางไลน์หรือทางเพจ Facebook ได้เลยวันนี้พวกเราไปแล้วสวัสดีค่ะ